สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไข่มุกอันดามันมีวิธีการกระตุ้นพัฒนาการเด็กอายุ สาม ขวบมาฝาก ฝากติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์ ให้คุณที่คุณรัก และเป็นกำลังใจให้ไข่มุกอันดามันด้วยนะคะ การกระตุ้นพัฒนาการเด็กวัย สาม ขวบทำได้หลายด้าน โดยส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดใหญ่และเล็ก ด้วยการวิ่งเล่น ปีนป่าย หยิบจับสิ่งของ ฝึกทักษะการเรียนรู้ ด้วยการอ่านหนังสือ เล่าเรื่อง และการให้ลูกได้ทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิ เช่น ปั้นแป้ง ระบายสี จิ๊กซอว์ นอกจากนี้ควรส่งเสริมพัฒนาการทางสังคมและอารมณ์ ผ่านการเล่นกับเพื่อน ชวนลูกพูดคุยถึงอารมณ์ของตนเอง และสอนให้รู้จักกฎกติกาเล็กๆ น้อยๆ เช่น การเก็บของเล่น การส่งเสริมกล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหว พาเด็กไปวิ่งเล่น ปีนป่ายเครื่องเล่นสนาม ขี่จักรยาน เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อแขน ขา และการทรงตัว ให้เด็กหยิบจับสิ่งของเล็กๆ เช่น การปั้นดินน้ำมัน การต่อจิ๊กซอว์ การหยิบของตามจำนวนที่กำหนด กระตุ้นพัฒนาการด้านการเรียนรู้และสมาธิ อ่านหนังสือนิทานให้ลูกฟัง ชวนลูกคุยเกี่ยวกับเรื่องในหนังสือ เพื่อกระตุ้นจินตนาการและเสริมสร้างความเข้าใจ ชวนลูกทำงานศิลปะ เช่น วาดภาพระบายสี ปั้นแป้งโด ต่อจิ๊กซอว์ เพื่อช่วยฝึกสมาธิและความจดจ่อ ฝึกให้ลูกนับสิ่งของ สังเกตความแตกต่าง เล่าเรื่องจากภาพ และถามตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัว ส่งเสริมพัฒนาการทางสังคมและอารมณ์ สอนให้ลูกรู้จักบอกความรู้สึกของตัวเอง เช่น หนูเสียใจ และชวนลูกพูดคุยเกี่ยวกับอารมณ์ของผู้อื่น ชวนลูกเล่นเกมที่มีกติกาเช่น เล่นซ่อนหา เพื่อสอนการแบ่งปัน การรู้แพ้รู้ชนะและการรอคอย สอนให้ลูกเก็บของเล่นให้เป็นที่หลังเล่นเสร็จ เพื่อปลูกฝังการควบคุมตนเองและหน้าที่ ส่งเสริมพัฒนาการด้านอื่น ๆ ให้ลูกมีส่วนร่วมในการทำกิจวัตรประจำวัน เช่น การเช็ดตัว ทาแป้ง ใส่เสื้อผ้า เพื่อฝึกสมาธิและการประสานงานของกล้ามเนื้อ การดูแลความปลอดภัย ขณะทำกิจกรรมต่าง ๆ ควรดูแลความปลอดภัยของเด็กอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ อย่าปล่อยลูกอยู่แต่กับโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์นะคะ